สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย เสื้อของคุณครูตูนสีอะไรคะ สีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันกับวันจันทร์ค่ะกับเด็กๆ วันนี้นะคะ การบ้านของคุณครูตูนนะคะ อยู่ในชุดที่ สิบแปด นะคะเด็กๆ มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยอ่าเด็กๆคะเด็กๆเจอไม่เจอหรือยังคะ อ่าถ้าเด็กๆเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งพร้อมๆกันเลยค่ะคำสั่งเขียนว่าให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่จำนวนคนกับตัวเลขให้ถูกต้องค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืม สิ่งสำคัญก็คืออะไรคะ ดินสอของเด็กๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ อ่าเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลย นับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สามคนมีกี่คนคะเด็กๆมีสามคนใช่ไหมคะเราก็จับดินสอโยงจากตัวคนไปหาเลขสามแบบนี้เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะเด็กๆเรามานับคนพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่มีกี่คนคะเด็กๆมีสี่คนใช่ไหมคะเราก็โยงจากคนไปหาเลขสี่ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะคุณครูตูนจะสอนเด็กๆสองข้อที่เหลือเด็กๆลองไปฝึกทำกันนะคะและที่สำคัญเดี๋ยวคุณครูตูนจะรอตรวจเด็กๆนะคะวันนี้นะคะคุณครูตูนก็ขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ